สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นทางต้นว่านทีวีกับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะค่ะพบกันในครั้งนี้ค่ะสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเรานะคะมีข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเราไปติดตามชมข่าวแรกกันค่ะเป็นข่าวที่ประชาชนทั่วไปนะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือข่าวกรณีจับอาวุธสงครามที่แม่ฮ่องสอนนะคะซึ่งกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่336และทหารร้อยรอ752นำกำลังเข้าจับกลุ่มอาวุธสงครามกลางหมู่บ้านชายแดนไทยพม่าบ้านกุงไม้สักตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนซึ่งก็ได้ของกลางเป็นจำนวนมากนะคะประกอบไปด้วยจรวด RPG พร้อมกระสุน4กระบอกกระสุนปืนสงครามชนิดต่างๆกว่า 100,000 นัดนะคะซึ่งสามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้2คนค่ะนั่นก็คือดาบตำรวจสุเมธมิสิตะผบ.หมู่ฝ่ายพลาธิการ2กองพลาธิการและสรรพาวุธตำรวจนะคะคนที่2ค่ะก็คือนายจอห์นเดียสวัสดีนะคะอยู่บ้านเลขที่ 95/8 หมู่ที่ 9 ตำบลคำพรานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะคะตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นคืบหน้าของเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะวันที่15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ได้เรียกประชุมนายตำรวจตั้งแต่รองผู้บังคับการผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดและผู้กำกับเมืองนะคะรวมทั้งนายตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเข้ามาประชุมอย่างเคร่งเครียดเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจโดยได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกภูริทัศน์พันกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนและให้กองพิสูจน์หลักฐานร่วมกับฝ่ายสืบสวนภูธรจังหวัดลงพื้นที่เก็บข้อมูลหลักฐานบ้านเช่าที่มีอาวุธซุกซ่อนอยู่ค่ะ ภายหลังการประชุมนะคะพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะว่าสำหรับดาบตำรวจสุเมธมิสิตะอายุ 43 ปีนะคะจากการสอบถามดาบตำรวจสุเมธก็บอกแต่เพียงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองพลาธิการและสรรพวุธซึ่งตนก็ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังกองพลาธิการและสรรพวุธแล้วว่าดาบตำรวจสุเมธยังเป็นตำรวจและรับราชการอยู่หรือไม่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรอคำตอบนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าดาบตำรวจสุเมธจะอยู่ในราชการหรือนอกราชการก็ตามค่ะก็จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาเนื่องจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือใดๆนะคะจนถึงขณะนี้ค่ะผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะโดยจะขอไปให้การในชั้นศาลทำให้การสอบสวนยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าได้นำเครื่องยิงจรวดและกระสุนปืนจำนวนมากมาจากไหนและจะนำไปส่งให้กับใครนะคะ ส่วนรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกพพาน2023 กรุงเทพจำนวน1คันบนหลังคารถติดไฟไซเรนสีแดงมีลักษณะคล้ายกับรถตู้ตำรวจซึ่งก็จอดอยู่ห่างจากที่ซ่อนอาวุธสงครามประมาณ100 เมตรนั้นก็ได้ตรวจค้นภายในรถแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและได้ยึดมาเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อจะทำการตรวจสอบต่อไปว่าเป็นรถตู้มาจากหน่วยไหนสำหรับอาวุธสงครามและกระสุนปืนจำนวนมากที่จับได้ในครั้งนี้ถ้าหากว่าสอบสวนขยายผลพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าข้าราชการคนใดเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีอย่างเต็มที่ไม่มีละเว้นนะคะขณะนี้ก็ได้มอบหมายให้พลขออภัยนะคะขณะนี้ค่ะได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกภูริทัศน์พันกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรแม่ฮ่องสอนนะคะก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนและขยายผลต่อไปค่ะแล้วก็ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวดาบตำรวจสุเมธมิสิตะและนายจรเดียสวัสดีผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
หน้าที่ตำรวจเราก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ก็ท่านผบ.ตร.เน้นย้ำมาแล้วนะครับ แล้วท่านรองปานสิรินะครับ ว่าขอให้ทำตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ถ้าหลักฐานถึงผู้ใดนะครับ ไม่มีละเว้นครับ
ครับตอนนี้มีการขยายผลไปยังไงบ้างฮะแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องยังไงกี่คนนะ
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
คือตอนนี้เนี่ย เราประชุม คณะสอบสวนครับ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนสนใจและผู้บังคับให้ความสนใจ ท่านได้กำชับให้ทำแบบรัดกุมนะครับ แล้วก็ ทำอย่างตรงไปตรงมา เราจึงแต่งตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ โดยมีท่านรองผู้การ นะครับ เป็นหัวหน้านะครับ แล้วก็ระดม พนักงานสอบสวน แล้วก็ฝ่ายสืบสวนนะครับ ที่มีความชำนาญเข้ามาช่วยกันทำคดีครับ
มันมีกระแสข่าวว่ามีการนำอาวุธไปแลกยาเสพติดเนี่ยตัวนี้มีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตรงนี้เรายังไม่ได้รับข้อมูลฮะยังไม่มีข้อมูล ซึ่งเราคงต้องสอบทุกประเด็น
นะครับตอนนี้พอจะรู้หรือยังครับว่าอาวุธมาจากไหนหรือจะไปขายให้ผู้ใดครับ
คือตอนนี้เรากำลังตรวจสอบนะครับ เรากำลังรอเจ้าที่ EOD ผู้ชำนาญการ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นวัตถุระเบิด เป็นหัวจรวด นะครับ ทางเราไม่มีความชำนาญเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของการอุบัติเหตุขึ้นมาได้เกิดความเสียหายครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้นำของกลางเนี่ยไปเก็บรักษาไว้ที่คลังอาวุธของตชด.นะครับ ซึ่งมีเนินดินซึ่งเป็นที่เก็บคลังพวกวัตถุระเบิดโดยเฉพาะ เพราะว่าไว้ในที่สภ.เมืองนั้นเป็นย่านชุมชน เราเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันและจะเกิดความสูญเสียนะครับ ผู้บัญชาก็เน้นย้ำให้ดูแลและเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดครับ
ท่านครับในส่วนของรถตู้โล่ของเจ้าที่ไปจอดอยู่ที่เกิดเหตุนี่ตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
คือตอนนี้เนี่ยเราทราบว่ามันมีรถตู้มาจอดอยู่ห่างที่เกิดเหตุประมาณ100 เมตรนะครับ เราได้ไปตรวจค้นรถแล้วปรากฏว่าไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ แต่เป็นรถตู้ซึ่งเป็นรถตู้เช่าแล้วก็มีสัญญาณไฟวาบๆเรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นของหน่วยใดครับ ซึ่งถ้าเกี่ยวข้องตอนนี้เรายึดไว้แล้วครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาให้กับประชาชนทั่วไปที่ได้รับทราบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นข่าวที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเท่าไหร่นักนะคะเป็นการตรวจยึดจับกุมอาวุธสงครามพร้อมด้วยกระสุนอีกกว่าแสนนัดเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ต้องรอต่อไปค่ะว่าผลการสอบสวนคดีนี้นะคะจะเป็นไปในรูปแบบใดค่ะซึ่งทางสกู๊ปข่าวของเราก็จะนำเอาผลการสอบสวนของเรื่องราวดังกล่าวมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะคะนี่ก็เป็นข่าวแรกของ ความสนใจที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราได้เกิดขึ้นนะคะกับสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นในครั้งนี้ค่ะข่าวต่อไปนะคะเราไปติดตามชมข่าวดีๆของแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะคะเป็นข่าวของทางสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะได้จัดพิธีหล่อเทียนณวัดหัวเวียงค่ะในวันที่ 17 กรกฎาคม 2556 นะคะนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะนายประกรณ์จีนาคำนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนร่วมกับหน่วยงานชุมชนในจังหวัดก็เตรียมกำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีของท้องถิ่นและขอให้คณะศรัทธาประชาชนองค์กรทุกภาคส่วนนะคะร่วมทำบุญวันหล่อเทียนพรรษาซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะโดยมีการนิมนต์พระสงฆ์ 11 วัดพร้อมกันที่วัดหัวเวียงค่ะพิธีหล่อเทียนพรรษาได้เริ่มขึ้นในเวลา 10:30 น.นะคะพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกามีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แล้วก็สำหรับวันแห่เทียนพรรษาก็กำหนด ขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคม 2556 นี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะหน่วยงานองค์กรชุมชนประชาชน พร้อมกันที่บริเวณถนนรุ่งเรืองการค้าข้างโชคดี 2 ในเวลา 15:30 น.เพื่อจะเคลื่อนขบวนแห่เทียนพรรษาไปยังวัดหัวเวียงทำพิธีถวายเทียนพรรษานะคะส่วนการกำหนดวัดถวายนั้นนะคะ ชุมชนกลางเวียงถวายวัดหัวเวียงค่ะ โรงพยาบาลศรีสังวาลถวายวัดจองคำพระอารามหลวง เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ถวายวัดก้ำก่อ วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอน ถวายวัดพระธาตุดอยกองมู ชุมชนหนองจองคำ ถวายวัดจองกลาง ชุมชนกาดเก่า ถวายวัดม้วยต่อ โรงเรียนห้องสอนศึกษา ถวายวัดพระนอน ชุมชนตะวันออก ถวายวัดกลางทุ่ง ชุมชนปางล้อ ถวายวัดปางล้อชุมชนดอนเจดี ถวายวัดดอนเจดี และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน ถวายเทียนพรรษา ณ วัดผาอ่างค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของศาสนานะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมในเรื่องของการแห่เทียนนะครับในการแห่ขออภัยนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมในเรื่องของการหล่อเทียนนะครับ การหล่อเทียนนี้ทางเทศบาลเองเนี่ย ก็ได้เป็นเจ้าภาพหลักในการหล่อที่วัดหัวเวียงแห่งนี้นะครับในวันนี้ แต่ก็เราก็ได้สนับสนุนอีก ทุกๆชุมชน 6 ชุมชนนะครับ แล้วก็มี หน่วยงานที่เข้ามาร่วมนะครับ ที่ทางเทศบาลก็ให้สนับสนุนก็คือทาง โรงพยาบาลศรีสังวาล โรงเรียนห้องสอนศึกษาเป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่ละคณะเนี่ยก็ได้ไปจัดหาเทียนของ ตัวเองนะครับ วันนี้เนี่ยเทียนแต่ละเล่มนะครับที่มาจากศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยก็มารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อมาทำพิธีนะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วก็เทียนใหญ่เทียนหลักนะครับ ก็จะเป็นการหล่อในวันนี้เช่นกันนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งที่สำคัญก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมคือจะเป็นวันอังคารนะครับ 23 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่ เราชาวพุทธนะครับ และทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย ร่วมกับทางชุมชนนะครับ และก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยที่จะมีการแห่เทียนพรรษากัน นะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีที่ ดั้งเดิมที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับหลายร้อยปีมาแล้วที่เราทำต่อกันมานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในทาง รุ่นปัจจุบันคนรุ่นใหม่นะครับ แม้กระทั่งผมเองเนี่ย นะครับที่เป็นลูกหลานของคนแม่ฮ่องสอนและเป็นชาวพุทธเหมือนกันเนี่ยก็พยายามที่จะ สนับสนุน กิจกรรมทางศาสนานะครับ เหล่านี้เนี่ยให้มีความยั่งยืนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว ทางจิตใจ เป็นสิ่งที่ เราเนี่ยให้ความศรัทธากันมานานนะครับ และเป็นสิ่งที่ ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเดินในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวที่ 2 ของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นที่นำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ก็ขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ค่ะ ไปร่วมกันร่วมขบวนแห่เทียนพรรษากันได้นะคะซึ่งก็จะเริ่มในเวลา 15:30 น.ที่บริเวณถนนรุ่งเรืองการค้านั่นเองนะคะข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนได้จัดโครงการสืบสานภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์โดยชุมชนมีส่วนร่วมและโครงการแลกเปลี่ยนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมศิลปะการแสดงของนักศึกษาประจำปี 2556 ค่ะโดยในวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนได้จัดโครงการสืบสานภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์โดยชุมชนมีส่วนร่วมและโครงการแลกเปลี่ยนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมศิลปะการแสดงของนักศึกษาประจำปี 2556 ณ วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนตำบลปางหมูค่ะโดยอาจารย์เอราวัณเปงมนนะคะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าวได้เปิดเผยค่ะว่าวิทยาลัยแม่ฮ่องสอนได้มีการจัดตั้งศูนย์ชาติพันธุ์ศึกษาขึ้นเพื่อให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์แลกเปลี่ยนและสืบสานภูมิปัญญาศิลปะการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีการรวบรวมและนำเสนอข้อมูลภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์จัดแสดงเผยแพร่ภายในพื้นที่ศูนย์ชาติพันธุ์ศึกษานะคะซึ่งก็จะเกิดประโยชน์ต่อการใช้ศูนย์ดังกล่าวเพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลและแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างแท้จริง
สำหรับการจัดโครงการในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านักศึกษาเกือบ 80% นะคะได้เข้าร่วมงานของเรานะคะเข้าร่วมโครงการสืบสานภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์และงานแลกเปลี่ยนอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมนะคะ และจากที่นักศึกษาได้มีการแสดงนะคะแลกเปลี่ยนนะคะอัตลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมตลอดจนไปถึงการ ทำอาหารชนเผ่าขนมชนเผ่าแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็มีการให้ความรู้ในเรื่องของการซ่อมหลังคาบ้านชนเผ่าด้วยไผ่ใบตองตึงด้วยนักศึกษาเองที่เป็นวิทยากรนำนักศึกษาด้วยกันนะคะช่วยกันทำ จะเห็นได้ว่านักศึกษาให้ความร่วมมือและมีความสนใจในการทำกิจกรรมกับเราในวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่านักศึกษาชนเผ่านะคะของวิทยาลัยแม่ฮ่องสอนทุกคนนะคะก็ให้ความสนใจกับการจัดโครงการในวันนี้
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของวิทยาลัยแม่ฮ่องสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะสืบเนื่องจากว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานั้น ประกอบไปด้วยหลากหลายชนเผ่าซึ่งก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขแล้วก็สงบสุขนะคะภายใต้ ร่มพระบารมีนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าถึงแม้ว่าเราจะมีหลายชนเผ่าในจังหวัดเดียวกันนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกันแต่ประการใดค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญในการที่จัดกิจกรรมของเกี่ยวกับเรื่องของชนเผ่าวัฒนธรรมชนเผ่าที่วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งนักศึกษาก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการร่วมกันสืบสานอนุรักษ์สิ่งดีๆของชนเผ่าต่างๆเอาไว้นั่นเองค่ะข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าว ดีๆ อีกเช่นกันนะคะ เป็นข่าวของโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนค่ะ ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี 2556 วันที่ 18 กรกฎาคม 2556 เวลา 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนและภาคีเครือข่าย เช่นประชาชนจากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน นักเรียนโรงเรียนฮ่องสอนศึกษา ร่วมกันเดินขบวนจากบริเวณหน้าที่ทำการชุมชนป๊อกกาดเก่า หรือว่าโยงกาด ไปตามถนนสิงหนาถบำรุง และไปสิ้นสุดณวัดกลางทุ่ง เพื่อถวายต้นผ้าป่างดเหล้าเป็นพุทธบูชา และเป็นการสร้างทำบุญ สร้างกุศลให้กับตนเองและครอบครัว ได้ไม่น้อยไปกว่าการถวายต้นผ้าป่าด้วยปัจจัยต่างๆ พร้อมทั้งรับฟังธรรมเทศนาเรื่องการรักษาศีลข้อ 5 ชมนิทรรศการให้ความรู้เรื่องอันตรายจากการดื่มเหล้าและบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ต้องการงด หรือว่าเลิกดื่มเหล้าจากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ ด้านนายธวัฒน์ลาภินีผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอน ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอน ก็ได้ร่วมกับสภาองค์กรชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เครือข่ายชุมชนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมือง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด องค์กรเพื่อนเตือนเพื่อนเมืองสามหมอก และชมรมเพื่อนเตือนเพื่อนโรงเรียนห้องสอนศึกษาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมร่วมกันทำบุญถวายผ้าป่างดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากการดื่มเหล้านะคะ ตลอดจนใช้โอกาสในการเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นมิตรหมายอันดีในการเริ่มต้นลดละหรือว่าเลิกดื่มเหล้าค่ะ
หนึ่งก่อนที่จะมีเทศกาลเข้าพรรษา เราได้จัดกิจกรรมนะคะงดเหล้าเข้าพรรษา วัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะที่ผ่านมา1ปี ที่เรามีกิจกรรมอะไรนะคะก็มักจะมีการดื่มสุรากันไม่ว่างานอะไรต่างๆนะคะกิจกรรมนี้เราต้องการที่จะให้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการที่จะทำความดีการงดเหล้าเข้าพรรษานี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมงานบุญอันหนึ่งนะคะ
ปัญหาการดื่มสุรานะฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญนะครับซึ่งส่งผลเสียต่อผู้ดื่มทั้งเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เป็นวันมงคลนะฮะเป็นเทศกาลเข้าพรรษาก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราทุกคนที่ดื่มสุรานะฮะมาร่วมกันลดละเลิกการดื่มสุรานะครับซึ่งถ้าเผื่อมีปัญหาในเรื่องของการบำบัดรักษานะครับก็สามารถติดต่อที่โรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเรามีทีมสหวิชาชีพที่จะให้บริการดูแลผู้ที่ต้องการบำบัดรักษาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะนั้นก็อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะฮะรวมทั้งตัวยาเสพติดอื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุหรี่หรือสารอย่างอื่นนะครับถ้าสนใจก็สามารถที่จะ ร่วมเข้ารับบำบัดรักษาได้นะครับอยากให้ทุกคนในครอบครัวช่วยกันดูแลครับเพื่อสังคมของเราครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นที่นำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในครั้งนี้นะคะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนค่ะก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันในช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้นะคะก็ฝากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะคะงดเหล้าเข้าพรรษานะคะก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นรวมถึงประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยค่ะข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวสุดท้ายของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นในครั้งนี้นะคะที่นำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเป็นข่าวของทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนผู้ด้อยโอกาสซึ่งก็ได้จัดขึ้น ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2556 นะคะนายแพทย์ไพศาลธัญญาวินิตกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นประธานเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนผู้ด้อยโอกาสที่อาคารบุญชูตรีทองโรงเรียนห้องสอนศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะโดยในครั้งนี้ค่ะก็มีอสม.ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 450 คนเลยทีเดียวค่ะ การอบรมครั้งนี้ค่ะเป็นการ จะทำให้เกิดการเรียนรู้เกิดทักษะในการปฏิบัติงานรวมถึงการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้การพัฒนาระหว่างชุมชนหรือว่าตำบลอื่นๆอย่างกว้างขวางนะคะพร้อมกันนี้ค่ะ นายแพทย์ไพศาลธัญญาวินิตกุลนะคะท่านก็ได้เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแก่อสม.ดีเด่น 11 คนใน 10 สาขาดังนี้ค่ะสาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อได้แก่นางสุทธิพรกันสิริสาขาส่งเสริมสุขภาพได้แก่นางณัฐมนการดอกเพชรสาขาสุขภาพจิตชุมชนได้แก่นายศรีบุตรสำราญโอภาสสาขาการบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนและการสร้างหลักประกันสุขภาพได้แก่นางกัญญาชื่นชมไพรขจีนะคะและนางพัชราวรรณคงแก้วสาขาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพได้แก่นางจันศรีลินเต๋าอำเภอปายนะคะสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนได้แก่นายสมศักดิ์ปัญญาวิชาการสาขาการจัดการสุขภาพชุมชนได้แก่นางพัชรีบุญชาติสาขานมแม่สายยรักแห่งครอบครัวได้แก่นางศรีพันธ์บุญปวนอำเภอปายนะคะและสาขาการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้แก่นายพนาไพรตามือลืออำเภอปายนะคะ ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนผู้ด้อยโอกาสรวมถึงการมอบประกาศนียบัตรแก่อสม.ดีเด่น 10 สาขา 11 ท่านด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับอสม.ทุกท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อชุมชนกันต่อไปนะคะค่ะครั้งนี้ค่ะสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะก็มีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆอยากจะแนะนำนำเสนอนะคะโทรมาได้ค่ะที่ 053614201 นะคะวันนี้ต้องขอนำสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ